กับลูกสาวเชิญทั้งคู่เลยครับ คุณเกียรติศักดิ์ไม่ไม่มีอะไรครับตรงนี้ครับ
บอกว่าเขาลดอันนี้ก่อน
แม่เจ้าแม่เจ้าสาวแม่เจ้าสาวแม่เด็กแม่เด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้คล้อง
เจ้าสาวนะครับ ขอบคุณแม่ด้วยกันครับด้วยกันอ่าขอบคุณเลย เป็นตัวแทนของครอบครัวสุนทรวิภาสและก็ ครอบครัวเจ้าบ่าวนะครับ
ค้างไว้แล้วมองกล้องครับค้างไว้แล้วมองกล้องครับ ลูกหนึ่งครับพี่เจ้าบ่าวมองกล้องหน่อยจ้า ขอบคุณมากครับ
แล้วก็จะให้ท่านได้เจิม พระผักด้วยเลยครับเมื่อเป็นผู้บัญชาสูงสุดนะที่มาวันนี้คือ นะ
แม่ออกก่อนก็ได้
เอาเอาภรรยาไปด้วยกัน ทั้งคู่เลยครับทั้งคู่ก็เอามาพร้อมกันนะครับ
ขออนุญาตช้าๆนะครับ
รับชายนิดหนึ่งขอบพระคุณนะครับท่านปลัดสุพลจงสมจิตพร้อมแม่บ้านนะครับ
ค้างไว้นะ ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ขอ ท่านปลัดสุพลนะครับเจิมหน้าผากบ่าวสาวด้วยอ่าเชิญจากตรงนี้อ่า นะ ตรงนี้เป็นถือว่าญาติผู้ใหญ่นะครับฝ่ายฝ่ายเจ้าบ่าวก็คุณแม่ติดนะเป็น เป็นโรคโควิดนะครับก็เลยไม่ได้มาร่วมนะตรงนี้เสียดายนะครับความชื่นใจของลูกหลานของเรานะครับ ครับวันนี้ สาวรสนะน้องฟ้าสุนทรวิภาสกับ เจ้าบ่าววิษณุพงษ์เรนุเภาเสนนะครับจากทัพทีนะครับ ก็ หลังนะหลังน้ำใหญ่มาที่จะมาหลังน้ำให้คู่บ่าวสาวทั้งสองฝ่ายเลยครับนะครับในคู่นี้
เล็กนู่นเอาผ่านเล็กกว่านี้ผ่านที่เจิมอ่ะ
ขอบคุณท่านปลัดสมพลสมจิตและภรรยานะครับคุณนาย
ขออนุญาต
ให้มาให้เกียรติ
ภาพกับบ่าว
ครับ ครอบครัวสุนทรวิภาสตรงนี้ครับ
ถ่ายรูปกับบ่าวสาวยืนยืนด้านข้าง
แก้วผ่านเมื่อกี้เนี่ยผ่านเล็กที่หมดเติม
แก้วแก้วเติมครับไปัใส่
คร บ หนึ่งสอง อ่าขออนุญาตถอดแมสหนึ่งภาพได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับ
ถ่ายได้ครับรายการเนาะแป๊บหนึ่ง
หนึ่งสอง ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับท่านปลัดสมพลดวงจิตนะครับก็คุณนาย นะครับ เดี๋ยวให้ท่านพักผ่อนนะทานอาหารตามอัธยาศัย ตอนนี้ ครับแล้วก็นะครับ เอ่ยนามไม่หมดนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ใช่คนตรงนี้นะครับจากเทศบาลเมืองไป ตกยี่สิบปีแล้วนะครับจากเทศบาลเมืองชลบุรีไปแล้วไม่ค่อยได้เข้ามาในเมืองนะครับก็จำชื่อชาวชุมชนไม่ได้แล้วนะนานแล้วนะก็เคยมา ปู น้ำนะ
พี่แรกมองกล้องนะครับหนึ่งสองมีรอยยิ้มนะครับนาเล็กถอดแมสไหมจ๊ะคุณแม่ถอดแมสไหมครับ ยิ้มนะครับขอบคุณมากครับ
วันนี้น้องฟ้าของนุนะครับก็ ครอบครัวเดียวกันนะครับจะได้ใช้ชีวิต สมรสร่วมกันในความสุขความเจริญพวกเราก็ น้ำอวยพรให้กับผู้บ่าวสาวนะครับ นะครับครับ ตอนนี้ครับกับการป้องกัน เรื่องของ โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะเราก็ระมัดระวังตัวกันนิดหนึ่งเข้าชุมชนนะครับก็ขออนุญาตได้ได้ระยะห่างนะครับแล้วก็ใส่แมส กันนะครับแล้วก็ขอบคุณอสมเทศบาลเมืองชลบุรีในส่วนนี้ได้มาดูแลในการคัดกรอง และอำนวยความสะดวกในด้านสาธารณสุขนะครับไม่ว่าจะเป็นเจล แอลกอฮอล์ นะครับหน้ากากอนามัยนะเตรียมมาให้ท่านไม่มีครับเขาก็เอามาให้ท่านขอบคุณไปยังเทศบาลเมืองชลบุรีโดยท่านนายกเอกพันธ์นุ่มใจเอื้อ นะครับก็ สนับสนุนอสมมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับต่อเนื่องกันเข้ามาเลยนะครับสายน้ำ ที่พระคุณเจ้าได้ สวดพระพุทธมนต์ไปตอนเช้าก็จะเป็นสิริมงคลกับพวกเราโดยเฉพาะกับ น้องฟ้าน้องนุ๊ก ครับวันนี้จะได้เริ่มต้น ชีวิตคู่นะครับโดยคำอวยพรของท่าน เศรษฐีมหาเศรษฐีที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านเลยนะครับก็มาอวยพรให้ลูกหลาน นะของเราได้ มีความสุขมีความเจริญก้าวหน้านะ ได้หมดนะครับเพื่อนจะเป็นเพื่อนเป็นน้องนะครับในการหลั่งน้ำพระพุทธมนต์นะครับรดน้ำพระพุทธหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ให้กับสาวๆได้หมดนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นผู้โตกว่านะครับอ่าเพื่อน น้องก็ อวยพรได้นะครับน้ำพุทธมนต์ก็คือน้ำตัวแทนที่พระพุทธเจ้าท่านได้ทำพิธีในตอนเช้านะเราก็มาผสมกับน้ำมีดอกไม้ แล้วก็อวยพรกันให้ประสบผลสำเร็จนะครับวันนี้ มงคลรักสมรสในวันนี้ ขอทั้งคู่มีชีวิตที่สดใส แล้วก็อาชีพการงานใดๆ ก็ให้รุ่งเรืองตลอดไป ตลอดไปครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยครับที่มาร่วมงานเมื่อเช้าก็ได้มาร่วมงานบุญแล้วตอนนี้มาเพิ่งมาถึงก็มาร่วมในการ รดน้ำพระพุทธมนต์ให้กับคู่บ่าวสาวน้องฟ้าน้องนุกนะครับจะได้
ส นี่สอทอป่ะ ใช่ใช่สอทอนะคนเนี้ย
นี่ครับ
ใช่ไหม
ครับ มีท่านสมาชิกสภาเทศบาลหรือผู้ ผู้นำท้องถิ่นนะครับมาบางทีผมไม่ได้อยู่ตรงพื้นที่นะครับไม่ได้กล่าวเชิญท่านนะครับไม่ได้กล่าวชื่อของท่านก็ขออภัยใครทราบก็ขอ นะครับแจ้งให้ผมทราบด้วยนะครับก็นะครับท่านจะเป็นผู้นำท้องถิ่นนะครับเป็น ข้าราชการอะไรถ้าเกิดผมไม่ได้เอ่ยนาม ไปก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเป็นพิธีกร น้องเพราะว่ามานะครับก็จากเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีไป ถึงยี่สิบเจ็ดปีแล้วครับนะเคยรับราชการอยู่ที่นี่สิบเจ็ดปีนะครับก็แยกย้ายไป ทำหน้าที่ในที่อื่นนะที่โพพยา ตอนนี้ก็อยู่บ้านศรีประจันก็นานๆจะเข้าเมืองนะครับเรื่องของท่านสมาชิกสภาเทศบาลหรือว่าประธานชุมชนอะไรเนี่ยก็จะไม่ได้ไม่ทราบชื่อนะครับก็ขออภัยนะครับก็ให้เจ้าภาพเป็นผู้ต้อนรับนะครับ ก็อย่าถือได้สาพิธีกรบ้านนอกครับ ครับพรทุกพรที่ท่านกล่าวให้กับบ่าวสาว ถึงเรื่องราว มงคลสมรสในวันนี้ ขอทุกท่านที่มาจงโชคดี รับพรนี้จาก เจ้าภาพแล้วกลับไปนะครับมาให้พรเราเราก็ทางเจ้าภาพก็ดีใจภูมิใจนะครับ และขอแสดงความขอบคุณอย่างสูงนะครับและพรนั้นพรนี้ที่ท่านได้อวยพรก็ขอให้ย้อนกลับไปหาท่านในครอบครัวที่ท่านได้มาร่วมเสียสละเวลามาร่วม กิจการงานมงคลสมรสนะครับของ น้องฟ้าน้องนุกในวันนี้นะครับเราครัวก็ขอดีต้อนรับไม่เพิ่มดื่มนะครับในเรื่องอาหารเครื่องดื่มนะครับก็ต้องขออภัยตอนนี้ก็ให้ท่านได้มาถึงแล้วก็รับประทานอาหารครับมีอาหารเครื่องดื่มก็สภาพได้ตั้งไว้ให้ท่านได้ใช้บริการตัวเองนะในช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ แล้วก็ประมาณเก้านาฬิกาเก้านาทีก็จะมีส่วนขมาของพ่อเศรษฐีนะครับของ น้องนุนะครับนำขบวนขันหมากเข้ามาอย่างบ้านแม่พ่อเศรษฐีแม่เศรษฐี ถนนภายในโรง ชุมชนวัดชัยนาวาสแห่งนี้ในเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีแล้วจะได้ส่งขันหมากและทำพิธี ในการผูกข้อมือ เข้าฝันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผูกข้อมืออวยพรกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเวลาประมาณสักสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ท่านที่รับการ์ดบัตรเชิญก็ขอเรียนเชิญท่านไปร่วมรับประทานอาหารฉลองมงคลสมรส ของบ่าวสาว ที่โรง โรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาสนะครับในตอน ประมาณเที่ยงในวันนี้จะได้ไปรับประทานอาหารแล้วก็ได้ไปฉลองมงคลสมรสร่วมกันนะครับ
ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว มีความสุข happy ปี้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 แอคโค
ขอบคุณครับโอ้โหอวยพร พี่สาวใหญ่อวยพรเสียงดังเลยเนาะ เน้นด้วยเน้นด้วย เชิญครับท่านผู้ถึงแล้วมารับอวยพรให้บ่าวสาวกันนะครับ จะเป็นเพื่อนบ่าวเพื่อนสาวนะครับก็เดินเข้าคิวกันมาเลยรับอวยพรได้ทุกคนนะในพิธีการหลั่งน้ำพุทธมนต์นี้ไม่จำกัดว่าต้องผู้อาวุโสกว่าเจ้าสาวเจ้าบ่าวนะครับ ได้ทุกท่านเลยนะครับ เป็นการแสดงประเพณีไทยของเราที่แสดงความเคารพนับถือ ในงานประเพณีสืบต่อกันมานะครับในปี ประเพณีงานมงคลสมรสนะเราก็ทำพิธีให้ครบ เต็มรูปแบบนะครับทำทำให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้ นะครับ ครับถ้าจะไม่ทานอาหารก็เรียนเชิญด้วยความเคารพทุกท่านนะครับนะฮะบริการตัวเองเลยอาหารข้าวหวานนะครับ เครื่องดื่มต่างๆในช่วงของ การมาตรการการ รักษาและการป้องกัน โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับเราก็ต้อง ระมัดระวังนะครับตัวเองในช่วงนี้ซึ่งรัฐบาล ทางรัฐบาลก็ได้เปิดให้พวกเราได้ทำพิธีประเพณีได้ตามปกติแล้วแต่พวกเราก็ยังต้องระมัดระวังตัวอยู่เพราะว่าการที่เป็นโรคถึงโรคมันกำลังไม่โรคนี้จะ ลดความรุนแรงลงแล้วแต่ก็ว่าไม่ควรจะเป็นเสียดีกว่านะครับไม่ควรจะเป็นเพราะเป็นแล้วมันก็คือการเสียหายต่อ ร่างกายของเรานะครับไม่มากก็น้อยนะครับการเป็นโรคนะครับเขาบอกว่าความไม่มีโรคความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับอย่าให้เชื้อโควิดมันเข้าไปในร่างกายแล้วให้เราเป็นดีที่สุดครับก็ในเรื่องของความสะอาดนะครับก็ ระยะห่างแล้วก็พยายามรักษาความสะอาดโดยเฉพาะมือนะครับมือที่เราจะต้อง ไปปัดหน้าปัดตานะครับเราก็ พกเจลแอลกอฮอล์ไว้ก็ดีนะครับใส่แมสใส่หน้ากากป้องกันนะครับไว้ในที่ชุมชนนะครับ ในที่อับอากาศนะครับแล้วก็ รักษาสุขภาพตัวเองนะครับขอบคุณทุกท่านเลยครับนะมากัน แล้วก็ในเรื่องของสถานที่จอดรถนะครับก็เราเป็นชุมชนหนาแน่นนิดหนึ่งนะครับเป็นชุมชนวัฒนาวาสก็อาจจะจอดรถไม่สะดวกหรือจอดรถไกลสักนิดหนึ่ง นะครับก็ ไม่ว่ากันนะขอความกรุณาอย่าว่ากันเลยนะมันเป็นชุมชนของเราอยู่กันมานะก็ในเรื่องของความรุ่มรวยของเรื่องยานพาหนะ นะครับ
อย่างนี้สบายกว่าใช่ไหม
ธาราพุทธมนต์หลั่งไหล ให้กับบ่าวสาวชื่นใจในวันนี้ ขอให้ทุกท่านที่มาร่วมงานโชคดี ในวิถีชีวิต ของพวกเรานะครับเชิญครับ
<laughs>
ครับต่อกันเข้ามาเลยนะครับหมดจากครับท่านที่มาถึงแล้วท่านที่เพิ่งมาถึงก็เรียนเชิญครับทาง ห้องบ้านพิธีของบ่าวสาว เพื่อความยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ปลื้มปิติในกับเจ้าภาพนะแล้วก็บ่าวสาวทั้งคู่พร้อมกับญาติพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายทุกท่านนะครับมา ดูรับชม นะครับอ่า
มีเปล่ามีเปล่า หลังน้ำมีเปล่า เอา ยังต่อเลย
ครับอ่ามาเลยครับต่อกันมาอ่า สายน้ำจะได้ไม่ขาดแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองได้หลั่งไหลเข้ามาอย่างบ่าวสาวทั้งคู่และครอบครัวนะครับมีความสุขเจริญนะตามที่คุณก็ได้ สวดมงคลทำน้ำพุทธมนต์มาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
รถไฟมานั่งน้ำหมดแล้วยัง
ครับ หมดยังครับอ่าเชิญครับตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการหลั่งน้ำพุทธมนต์ท่านที่ยัง ไม่ได้หลั่งน้ำพุทธมนต์ให้กับบ่าวสาวก็เรียนเชิญด้วยความเคารพเวลานี้เลยครับนะเดี๋ยวจะได้ ถ่ายรูป
เอาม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 าโอ้โหนี่มา
เร็วเร็วเจ้าสาว
เข้าไปหม้อหนึ่งไม่รู้เข้าไปได้ไง